สวัสดีเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกคนนะครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ในวันนี้ครับเราจะมา Review ป้า Tsuru กันนั่นเองนะครับ เพื่อนๆหลายคนบอกกันเข้ามามากมายเหลือเกินกับความสามารถกัปตันสุดแจ่มในการเพิ่มพลังโจมตี กลุ่มตัวละครยิงถึง 2 เท่า 2 เท่าเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยครับกัปตัน Ability Double Shooter Characters Attack นะครับผม หลายๆคนเนี่ยเล่นเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็อ่านความสามารถให้ผมฟังครับ เงือบกันเลยสิครับ <laughs> เพราะว่าภาษาไทยนั้นเขาเขียนผิดนะครับผม แน่นอนครับเกมนี้ต้องอ้างอิงในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับผม ใครที่เล่นภาษาไทยแล้วได้รับข้อมูลผิดๆจนเซ็งแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้นะครับ แค่กดเปลี่ยนภาษาก่อนเข้าเกมนั่นเองครับ มีมุมขวาบนจะเขียนว่า language นั่นเองครับ ก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้เลยนะครับผม ก็จะได้ภาษาอังกฤษแบบผมนี่แหละนะครับ เกมก็เกมเดียวกันนะครับผม จัดไปเลยนะครับ โอเคครับ เป็นข่าวร้ายสำหรับใครที่อัพ Tsuru อย่างบ้าคลั่งเพื่อจะสร้างทีมยิงที่แข็งแกร่งนะครับ ซึ่งมันไม่แข็งแกร่งหรอกครับ แค่ 4 เท่าเท่านั้นเองไม่รุนแรงด้วยนะครับผม โอเคนะครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีข่าวหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ กับตัวละครกลุ่มยิงในตำนานของเราครับซงคิงนั่นเองนะครับ ถ้า Fire Burst Star นั้น เดิมครับถ้า Fire Burst Star นั้นเลเวล1ต้องชาร์จถึง 25 turn เลยทีเดียว แต่วันนี้ครับอัปเดตเข้ามาเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย มันลด turn เหลือ 20 turn ครับคุณผู้ชมผมก็เพิ่งสังเกตนี่แหละ หยิบมาใช้วันนี้วันแรกเลยวะเนี่ย อัพเลเวลมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ เท่ๆเฉยๆนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นตัวละครยิงที่น่าสนใจก็เลยหยิบมาให้รับชมกันและมีข้อมูลสำคัญก็คือ การลด turn ท่าไม้ตายลง 5 turn เลยทีเดียว และที่ level max เนี่ยผมขอข้อมูลจากพี่ทัชมาแล้วนะครับ สามารถชาร์จได้ เร็วมากๆ 15 turn เท่านั้นเองนะครับผม 15 turn เนี่ย หลายๆ area เราชาร์จเกินอยู่แล้วนะครับ กับตัวละครเก่งๆ อย่างมิฮอกเป็นต้น อย่าง ท่าไม้ตายของคนอื่นเนี่ย โอ้โห ชาร์จกันเนิ่นนานครับ เพราะฉะนั้นโซงเอคิงที่อยู่ในทีมนั้น ก็สามารถชาร์จได้ด้วยเช่นกันนะครับผม ก็จะได้ท่าไม้ตายที่มากกว่านั่นเองในการสร้างความเสียหาย 15 เท่าของพลังโจมตีโซงเอคิงเป็นความเสียหายสายพลังใจด้วยนะ โอ้โห รุนแรงนะครับ 15 เท่าเนี่ย จัดไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อน turn การโจมตีของคู่ต่อสู้ทั้งหมดออกไป 3 turn โอ้โห ได้ 2 ความสามารถแบบนี้ครับ มาอัปเดตให้ผู้ชมทราบกันว่า turn มันลดลงแล้วนะ ใครที่สนใจ ไปอัปเกรดท่าไม้ตายให้ max กันได้เลยนะครับ วันนี้ครับทีมยิงของเราจะไปตะลุย Little Garden ในตอนที่ 7 ตอนที่ 7 นั้นมีอะไรน่าสนใจแน่นอนที่ผมหยิบขึ้นมา Review เนี่ยก็มีตัวละครน่าสนใจอยู่ในด่านที่ 7 ของ Little Garden นั่นเองนะครับ เป็นยักษ์ Dorry นั่นเองเอาละครับยักษ์ Dorry เป็น ตัวละครสายพลังใจกลุ่มฟันครับที่แข็งแกร่งพอสมควรเลยนะครับผมสามารถ เปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนสล็อตรอบข้างเป็นเนื้อได้นะครับ3คนครับน่าแจ่มมากๆครับผมและผมก็ได้เพื่อนเป็นน้องต้นว่านั่นเองนะครับ สามารถ ตั้ง Tsuru ให้ผมเป็นเพื่อนได้เนี่ยขอขอบคุณจริงๆเลยนะครับผมหลายๆคนก็ไม่ได้ตั้งก็ต้องขอรบกวนกันสักนิดหนึ่งซึ่งวันนี้ครับผมมีเรือแปลกๆให้ผู้ชมรับชมกันครับกับเรือทหารครับเรือทหารเนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีกลุ่มตัวละครยิง 60 หน่วยครับผมแล้วก็เพิ่มเลือดHP ของกลุ่มโจรสลัดครับก็เนี่ยแหละครับ 1.2 เท่าด้วยกันนะครับผมก็เอามาใช้ให้มันเหมาะสมกับทีมยิงของเรานั่นเองนะครับ ถามว่าดีกว่าแมรี่ไหมไม่ดีกว่า <laughs> แมรี่ดีกว่าครับโจมตีรุนแรงกว่าแน่นอนนี่เพิ่มมา 60 หน่วยเองมันจะได้เท่าไหร่กันแต่เพิ่มเลือดมานั่นเองก็มาดูกันครับว่าจะล่ายักษ์ Dorry ได้หรือเปล่ากับทีมสายพลังหมุนผสมใจกลุ่มยิงนั่นเอง <laughs> มาดูกันนะครับกลุ่มยิงมีใครบ้างที่น่าสนใจก็ มีดอนครีกนะครับน่าสนใจนะครับ แล้วก็มีใครอ่ะมิสเตอร์ไฟมิสเตอร์เอทอะไรเงี้ยไหม นั่นแหละครับผมก็หยิบมามีทรงไอคิงอะไรเงี้ยน่าสนใจก็เอามา หยิบมา Review กันดูนะครับว่าจะเก่งสักแค่ไหนก็โจมตีรุนแรงใช้ได้นะปา Tsuru ทำไรนี่ครับยิงครับเรียกลูกน้องเอามาช่วยกันยิงนะครับผม จัดไปเลยปั้นลูกแก้วกันหน่อยไหม นี่ช่วยกันยิงนะครับ เนี่ย นะครับผมวันนี้กลุ่มยิงของเราครับอ้าวเจอปืนครับเจอปืนฝั่งตรงข้ามยิงโดนปืนกันไหมเนี่ย ไม่ดวลนะฮะเราตีแรงกว่าเป็นไหนๆนี่เนี่ย นี่โซเวคิงยิงไม่ได้โอ้โหโอ้โหดอนคริกฟาดทีทำไมดอนคริกมันเป็นกลุ่มยิงอะ นี่สงสัยยังไม่หายเลยฮะ ลูกแก้วตรงข้ามก็ไม่แรงโหก็แรงเหมือนกันนะเรียกว่าลูกจ้ออาจจะกระจอกไปก็ได้นะครับสำหรับ Little Garden ตอนที่ 7 นะฮะ นี่เลยนะครับตัว charge turn ของเราครับเจ้าเสฉวนนั่นเองโอ้โหตีแรงจังเลย555ด้วยนะครับผม โอ้โหโดนไปครึ่งหลอดแล้วนะครับโซคิงเรา combo เยอะไปไหมนี่ดีกว่า เอาเฮ้ยตายเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตายเลย โอ้โหจะ charge turn แม่เจ้าหายไปกับตาเลยนะครับหายไปพริบตาเลยอ่ะตัวละครน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยเราต้องเก็บก่อนเลยนะฮะ ใส่นวมเหรอใส่นวมเหรอนี่แน่ยิง ยิงยิงเบาๆครับเดี๋ยวเขาตายหมด <laughs> รู้สึกตัวละคร จะบางเหลือเกินนะ <laughs> นี่ไม่กล้ายิงแรง <laughs> นะครับผม นี่อ่ะรุมยิง เรียกว่าเราจากระยะไกลล้วนๆเลยนะครับผม ไป ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเขาตายหมดนะครับ <laughs> แม่ กินเนื้อดิ Heal แรงไหมครับทีมนี้ Heal ค่อนข้างแรงเลยนะ 1,200 เลยทีเดียวนะครับผม เอาแล้วครับเพนกวินสลัดโจมตีแรงไหมมายิงดูกันโอ้โหเราก็โจมตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย ตีมา โอ้โห558ชิวๆนะครับอีการามยิงไป โอ้โหเกือบตายนะครับ เผด็จศึกไป เอาละครับท่าไม้ตายของ Tsuru ของเราใกล้จะเต็มแล้วนะครับผม ตัวเพื่อนนี่ยังไม่เต็ม ไม่เป็นไร คุกเข่าครับ คุกเข่าแป๊บเดียวแหละ อยากดูอะไรไหม นี่ครับ <laughs> โดนล็อกครับอยากโดนล็อกอยากโดนล็อกครับโดนหยุดอินครับโอ้โหโดนไปครับ2 turn เลยทีเดียวไม่แห่ทำอะไรพี่บอยนี่ครับเราเอาสายพลังใจยิงเล่นไปก่อน นี่แน่โอ้โหอุ้ยโดนยิงสวนโดนยิงสวนโดนปืนกันไหมมาเลยมาเลยนี่หนังกระติกอุซบ โซงไอ้คิงแล้ว นี่ปลดโซ่ครับ มาโดนไปโอ้โหโดนหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแหม่ ไปเผด็จศึกนี่แน่ทำเป็ดพิฆาต ยิงปืน ยิงปืนโอ้โห Tsuru นี่ดูแบบตัวละครเยอะขึ้นทันตาเลยนะครับ ถ้าเขายิงนี่เรียกทหารออกมายิงช่วยนะครับผม กระเด็นเกลี้ยง เอาละครับผมสำหรับบอสยักษ์ Dorry นั่นเองนะครับจะโหดขนาดไหนครับผมบอกเลย <laughs> ว่าต้องทุ่มกำลังแล้วแหละนะครับผมอันดับแรกครับมาดูความสามารถท่าไม้ตายของ Tsuru กันหน่อยครับผม Great Advisor ของเรานะครับมาครับ Cleansing wash ในการ Heal ให้ทีมของเราครับ 2,000 หน่วยครับ แล้วก็ อ้าว <laughs> ลืมไปเขาสลับสล็อตของเราแบบสุ่มนะครับไม่ใช่สลับสิ random เลยก็คือเปลี่ยนสล็อตไปเลยนะครับเมื่อกี้ลูกแก้วตรงสี2คนโซ หายไปกับตาเลยนะครับหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะจัดไปไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราก็จะมาตีเขากันหน่อยอ้าวเรามีท่าไม้ตายของพลปืนใหญ่บาซูก้าครับจัดไปครับ slot change ครับเปลี่ยนลูกแก้วสายพลัง ไม่ใช่สายพลังเนื้อดิ เปลี่ยนเนื้อเป็นลูกแก้วสายพลังบุญนั่นเองนะฮะมายิงกันเลย โอ้โห กด miss กดยากเหมือนกันนะครับผมไม่เป็นไร ค่อยๆตีกันไป ตีไป ถึกเหรอ กินเนื้อด้วยอ่ะ เลือดเต็มแล้วจะสู้ โอ้โห โอ้โห perfect ได้อยู่นะครับผม ใครจะล้มหรือเปล่า จะล้มมาเปล่า มาเลย Dorry เหรอ Dorry หลายคนมาล่าครับ หลายคนอยากได้เหลือเกินนะฮะ แก drop ยากนักใช่ไหม drop ให้ฉันหน่อย <laughs> อยากได้เหมือนกันนะครับผม นะ โอ้โห คุกเข่าครับ โอ้โห ลูกแก้ว ทำไมมันหายนะขนาดนี้ พลังโจมตีก็ไม่ค่อยมี โอ้โห ทำไมกระตุกเฉยเลยนะครับ โดนฟัน โอ้โห 2,000 กว่าครับคุณผู้ชม เฮ้ย มี2ครั้งเลยเหรอ โอ้โห 5,000 กว่า เอาละครับ 2 ครั้งเลยนะ สำหรับเจ้า Dorry นี่โจมตีมา 5,000 กว่าเลยนะครับ turn หนึ่งอันตรายพอสมควรเลยนะครับ ใครที่ ทำเขาคุกเข่าหรือเปล่า หรือเป็นท่าปกติของเขาไม่รู้เหมือนกัน Heal ก่อนละ heal cleansing wash กันหน่อย มาฟอก แล้วต้องเอาไปตากไหมเนี่ย เอาเลยครับ Tsuru นะครับเปลี่ยนสล็อตด้วยเอาหายไปอีกแล้วนะครับสล็อตเนื้อเรานะฮะไม่เป็นไร เอาละเผด็จศึกกันเลยไหมมาครับไฟ burst ตาหน่อยครับ นี่ครับผมยิงฟีนิกซ์ออกมาครับ6,000 ครับโดนเลื่อนออกไป3 turn ด้วยนะ นี่เลยครับ ถ้าไม่ตายไร้เทียมทานจริงๆ เรียบร้อยครับ หวังว่าจะเห็นโปสเตอร์ทอง ไม่เห็นนะครับผมเอาเลยครับใครที่ล่า Dorry อยู่ก็ขอให้โชคดีด้วยนะครับสำหรับ Little Garden ตอนที่ 7 นะแล้วก็ได้เห็นความสามารถของ Tsuru กันอย่างชัดเจนแล้วนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ เป็น ความกระจ่างในความสามารถกัปตันนะครับแค่คูณ 2 เท่านั้นเองขอขอบคุณน้องต้นว่าอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเค จัดไปเลยนะครับทีม Tsuru ทีมยิงนั้นก็ เป็นทีมธรรมดาธรรมดาอีกทีมหนึ่งนะครับผมเอาละครับ สำหรับใครที่ตัดสินใจอัปเกรดตัวละครไปเลเวลสูงๆเนี่ยก็รู้ความจริงอาจจะเลิกอัพก็ได้นะครับเพราะว่า มันไม่ได้คูณ 9 นะมันคูณ 4 เท่านั้นเองถ้าใช้เป็นกัปตันแล้วก็เพื่อนนะครับโอเคไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับการ Review ตัวละครใหม่ๆโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ